เข้าสู่รายงานพิเศษกัน ต่อในวันนี้นะ
In our special report today,
ครับ หาเสียงเศรษฐกิจหยุดคอร์รัปชัน ที่เกี่ยวข้องกับภาคการส่งออกนั้นจึงทำให้นึกถึงว่ามีตัวแทนจากกลุ่มของบริษัทชิปปิ้งพยายามที่จะทำให้กระบวนการคอร์รัปชันในภาคธุรกิจการส่งออกนั้นลดน้อยถอยลงและในที่สุดก็เกิดเป็นต้นแบบขึ้นมาได้ไปติดตามรายงานพิเศษกับ ธุรกิจชิปปิ้งกันครับ
And we now have a special report.
ในอดีตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีระบบที่ดีนะฮะเป็นระบบ manual ซึ่งมีการติดต่อระหว่างผู้ประกอบการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะแต่พอกรมเริ่มใช้ระบบเข้ามา มีระบบผ่านพิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะก็เลย e-custom ตรงนี้มันก็จะลดการติดต่อหรือว่าการ เรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ของรัฐ หรือว่าการเสนอให้จากผู้ประกอบการด้วย
คำบอกเล่าของนายกสมาคมตัวแทนออกของรับอนุญาตไทย สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในการนำเข้าส่งออกสินค้าได้เป็นอย่างดี อดีตหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออก มักติดอันดับต้นๆของหน่วยงานที่ถูกร้องเรียน เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดค่ะ ข้อมูลจากผู้ใช้บริการชี้ให้เห็นว่าต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นสูงกันถึง 50% เลยทีเดียว เพื่อแลกกับความสะดวกและรวดเร็ว แต่หลังจากที่กรมศุลกากรนำระบบการยื่นเอกสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า e-custom มาใช้ในพิธีการนำเข้าส่งออก ก็ทำให้ปัญหาลดลงไปมาก เพราะ e-custom ทำให้การพบปะระหว่างเจ้าหน้าที่และผู้ประกอบการลดลง เมื่อไม่เจอหน้ากัน โอกาสที่เจ้าหน้าที่จะเรียกรับเงิน หรือการเสนอให้จากฝั่งผู้ประกอบการก็เกิดขึ้นได้ยากค่ะ เมื่อไม่ต้องจ่ายใต้โต๊ะ ต้นทุนของผู้ประกอบการก็ลดลง ผลที่ตามมาคือผู้ประกอบการไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มขึ้น จากการนำเงินที่เหลือไปลงทุนพัฒนาการผลิต พร้อมรับการรุกคืบของบริษัทข้ามชาติ
ถึงกับเชิงส่วยนะแต่นะมันเป็นการลดต้นทุนของผู้ประกอบการได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างต้องเข้าใจว่าถ้าคุณ มีค่าคอมมิชชั่นหรือค่า คอร์รัปชันพวกนี้มันก็คือต้นทุนทั้งนั้น ในทุกวงการแม้แต่สภาหอก็เรียกร้องว่ามีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่เรียกค่าคอมมิชชั่นกันเนี่ยก็ลักษณะเดียวกัน นะฮะมันก็คือต้นทุนผู้ประกอบการซึ่งไม่สามารถที่จะโชว์ได้ในระบบบัญชี
ไม่เฉพาะตัวกรมศุลกากรเท่านั้นนะคะที่ลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ตัวแทนออกของเองก็ตื่นตัวในเรื่องนี้ พร้อมประกาศดังๆค่ะว่าจะหยุดจ่ายเงินใต้โต๊ะทำให้วันนี้แม้ปัญหาจะยังไม่หมดไป แต่อย่างน้อยก็เป็นสัญญาณที่ดีที่เริ่มเห็นความพยายาม ที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชันมะเร็งร้ายที่คอยกัดกร่อนทำลายชาติ หมดไปจากสังคมไทยค่ะ ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
ขอบคุณครับ นั่นก็เป็นรายงานพิเศษอีกชิ้นหนึ่งที่ชี้เห็นว่าวงการ
And
ชิปปิ้งได้พัฒนาร่วมมือกับกรมศุลกากรที่จะทำให้คอร์รัปชันนั้นหมดไปให้ได้
that's all for the business headlines for now. We'll be taking
นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือ
a very short break now and.